แอฟ ทักษอรซ้อมอุ้มหลานออร่าจับเพื่อนเชียร์ มีคืนนี้เลย นนกุลเห็นภาพอนาคตยัง เห็นรูปนี้แล้วใจฟูเลยทุกคนสำหรับแอฟ ทักษอรอุ้มน้องเหมียวหมี่ลูกสาวของตู่ปิยวดีกับมาวิน คือออร่าจับมากดูละมุนสุดๆจนเพื่อนๆอย่างชมพู่อารยารวมถึงคุณพ่อคุณแม่ของน้องเหมียวหมี่ตู่มาวินยังอดแซวไม่ได้เชียร์กันสุดเสียงว่าลุคนี้ได้มาก อยากให้มีเองคืนนี้เลย ก่อนหน้านี้นนกุลนั้นก็เคยอุ้มน้องเหมียวหมี่ไปแล้ว รายนั้นก็ดูโปรทะมัดทะแมงไม่ใช่เล่น พอมาเห็นช็อตแอฟอุ้มบ้าง แฟนคลับนั้นเลยอดจิ้นไม่ได้ อยากเห็นภาพครอบครัวในอนาคตที่มีนนกุลกับปีใหม่มาอยู่ร่วมเฟรมกัน คงจะน่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะ นนกุลได้ยินไหมคะ ยังไงรีบๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ